<chuckles> อ้าว สวัสดีค่ะช่างอ๊อด
คร
อ้าวมื้อันี้มีเฮ็ดงานต่อติ
บ ครับแม่นครับ
เอ๊ะ
เรามาลงสีครับวันนี้
เอ๊ะ
ครับ
เออ แล้วลงสีอย่างคือเป็นอารักษ์อักเลิกอย่างงี้ละ
อันนี้รองพื้นครับผม
อ่ารองพื้นแล้ววิธีรองพื้นจะเฮ็ดแบบไหน
อันนี้ก็คือใช้สีตัวที่ทาไม้เออเป็นสีน้ำอะครับ
เออ
แต่ว่าเรารองพื้นเนี่ย เราอยากให้สีมันดูดซึมเข้าไปในเนื้อไม้ เราก็ต้องผสมให้มันจางหน่อยก็คือผสมน้ำลงไปหน่อยครับ เห็นไหมสีสังเกตสีมันจะจางๆ มันจะไม่เข้มเท่าไหร่ เพื่อให้เนื้อไม้เนี่ยมันดูดซึมเข้าไป
เอออ๋อ
ซึมน้ำแล้วก็ซึมสีเข้าไป
อ่ะคืออันนี้เป็นเป็นเทคนิคใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ พอเวลานี่พอเวลาเราทำเสร็จเราก็ทิ้งไว้แห้งสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเราก็มาลงซ้ำ
เออ
ลงซ้ำพอลงซ้ำปุ๊บเราก็ใช้สีมันข้นขึ้นหน่อยก็ได้ครับ
เออ
เพื่อให้มันเนื้อสีมันได้มาเต็ม
อ๋อมันเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้มีมันมันยังไม่เสร็จมันถึงได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมโอ
ใช่ครับ อันนี้คือแค่ร้องพื้นเองครับ มันก็เลยบางๆ
ก็แปลกใจ
สีมันไม่เท่ากันใช่ไหม
อ๋อ เออก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมออสทาเอาผสมน้ำเยอะไปใส่น้ำเยอะไปหรือเปล่า
ครับ ใช่ อันนี้เรากะ
เกือบจะมาเกือบจะมาต่อว่าแล้วเนี่ยช่างออสเนี่ย
โอ้ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
หรือโอ้นี่คนแสดงว่าคนถ่ายนี่ไม่รู้จริงเนาะเออนึกต่อว่าอยู่ในใจแล้วว่าเอ๊ะทำไมทำแบบนี้ก็เลย
ครับ อ่า อ่า มันเป็นการรองพื้นครับมันสีมันได้ให้มันเสมอกันด้วยครับ
เออ อ๋อ
ถ้าเกิดเราลงเนื้อสีมันเข้มข้นเลย มันจะไม่ค่อยติดอะครับ มันจะลอก มันจะร่อนอะไร มันไม่ทนครับ
อ๋อ
ถ้าเราทาอย่างเงี้ยสีมันจะเกาะทน
อ๋อ อ๋อ
แน่นอยู่หลายปีเลยครับ
อ๋อ
ไม่ซีดไม่จาง
อ่ะแล้ว อ๋อขอโทษนะคะแล้วไอ้ที่ไม้นี่น้ำไม้นี่ทำไมมันไม่ละเอียดไม่อะไรมันใสเลย
โอ้เราไม่ต้องขัดครับ ถ้าขัดแล้วมันจะไม่ซึมใช่
ขัดไหมขัดหรือใสหรือ
ไม่ต้องขัดไม่ต้องทำให้มันเรียบมาก อันนี้ก็คือทำเนื้อไม้แบบว่าตัดออกมาธรรมชาติเลย แล้วเราก็ทาเลย มันจะซึมเข้าดีครับ
หรือ
ครับ
ข้อดียังไงข้อดีคือมัน
ก็ดีคือสีมันจะเกาะดีเกาะแน่น
อ๋อ
ไม่ลอกไม่ร่อน
อ๋อแล้วก็นี่คาดว่าจะทาจะทากี่รอบเนี่ย
เนื้อไม้ก็ กะจะทาสักสามรอบครับ
อ๋อ
รอบแรกก็รองพื้นอย่างเงี้ยฮะ
เอารองพื้นก่อน
บาง
เราไม่จำไม่จำเป็นต้องไปทาซื้อสีรองพื้นใช่ไหม
ๆไม่ต้องครับเราทำเองเลย
อืมคลิปที่แล้วเราเป็นวิธีการทาเอ่อการปวกใช่ไหมเออ
ใช่ เมื่อวานเป็น
การปวก
เชลไดลงเชลไดกันปลวกครับ
เออวันนี้มา
ทีนี้เราก็มาลองสีเลย
เออ
ทาทิ้งไว้ มันได้อยู่กับเราหลายปีครับ รู้ว่า
สีนี่ต้องซื้อคุณภาพดีหน่อยหรือว่าเอาพอพอใช้ได้แล้วแต่แล้วแต่เงินในกระเป๋าเราเนาะ
ใช่แล้วแต่เงินในกระเป๋าครับเพราะเทคนิคนี้ทำได้หมดครับทั้งสีคุณภาพดีคุณภาพไม่ดีแต่ว่าใช้เทคนิคนี้มันจะอยู่ได้นานเหมือนกัน
เออ อ๋อ อืม เออเออเออ
มันอยู่ที่เทคนิคครับ
อืมบางคนเข้ามาไม่เข้าใจว่าทำไมทาสีมันเป็นอักลากอักเลิกอย่างนี้เด้อ
เออยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จ
เออ เออเออต้องให้ช่างช่างออดอธิบาย
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมารอดูตอนเสร็จอีกรอบนึงก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ถ่ายให้ดู
เออโอเค อืม แล้วที่เทคเทคนิคนี้เอามาจากไหนหรือเอามาเองหรือ
เอาจากแม่ครับแม่สอน
อ้าวว่า <laughs> ย้อนมาหาเสร็จแล้วแม่ไม่ได้เก่งไม่ได้สอน
ย้อนมาแม่แม่เป็นคนสอน นะ
เออเออออดนั่นแหละทำเองแม่บอกเฉยๆเออ
แม่บอกว่าเราก็ เราเราก็
เออ
get เนาะเรา get เราก็มาทำตามที่แม่บอกคือมันก็เข้าท่า
เออ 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 แล้วหลักความจริงมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีอีกรอบ่นะรอบที่ว่ามันสำเร็จแล้วแล้วเนาะ
ใช ได้ครับเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ
เออ เดี๋ยวก็ เออจะถามอีกข้อหนึ่งช่าง
ว่าไงครับผม
ว่าทำไมถึงใช้ไม้จริงไม้ไม้ฝามาทำรั้วเพราะเพราะเหตุใดเพราะสมัยนี้เขาใช้ไม้อะไรนะเขาเรียกไม้อะไร
โอ้มัน เชื้อราเหรอครับ ความทนทานมันต่างกันครับผม
มันเป็นยังไง
ถ้าใช้ไม้นี้ มันแข็ง มัน
มัน
มันจะหักมันจะอะไรยากถ้าเกิดไม้ฝาเชอร่า
มันก็ดีแต่มัน
เตะลูกบอลมาชน แตกแล้ว
เออเออ
ข้อดีของไม้ฝาเชอร่ามันราคาถูก
เออราคาถูกแล้วก็กันน้ำได้กันน้ำกันปวดทนแดดทนฝนข้อข้อสองอย่างมีข้อดีข้อเสีย
ราคาถูก ใช่กันน้ำ ใช่ ใช่ ข้อเสียคือไม่ทน
เออแต่ถ้าใช้
ไม่ทนแรงกระแทก
เออ
แป๊บเดียวก็แตกครับ
เออใช้ไม้แต่ราคาแพงหน่อย
ใช่
เออแล้วคาดว่ารั้วรั้วรั้วช่างนี่จะอยู่ได้นานไหม
ต้องอย่างต่ำๆก็ห้าปีครับผมว่านะ
ห้าปี
ครับ
หรืออาจจะมากกว่านั้นเนาะ
มากกว่านั้นแต่ว่าให้แบบต่ำๆเลยแบบว่ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีปัญหาครับเราทำตามขั้นตอน
อืม อืม
ลงกันปลวกกัน
อืม
กันแมลง
แล้วอ่ายิงรั้วนี่ทำกับใครทำกับช่างเจนหรือ
ทำกับช่างเจนครับช่วยต่อต่อรั้วต่อ
เออ
อ่าออกเหล็กออก แล้วก็มายิงยิงใส่น็อตอัดน็อตครับ
อืม คิดว่างานช่างนี่ยากไหมออส
มันก็ไม่ยากครับถ้าเรารู้อ่ะ
ถ้าเข้าใจ
ถ้าเรารู้เข้าใจใช่
เออ
ว่าเนื้องานมันต้องการแบบไหนยังไง
เออ เออ แล้วชอบไหมล่ะ
ก็ชอบครับมันทำได้
เออ
ถ้าไหนมันทำได้มันก็ชอบหมดเลย
เออ อืม
มันไม่ยากครับ ถ้าเราเข้าใจ
อืม เอ๊ะเหล่านี้ก็เก่งเป็นทุกอย่างทำทุกอย่างเอาทุกอย่างเหมือนกันเนาะ
ถ้ามีคนสอนมันก็ได้แม่
<chuckles> ต้องให้มีคนสคนสอนนะเออเออ
คนสอน ถ้ามีคนสอนให้เราเข้าใจได้ เออมันก็มันก็ไม่ไม่ได้ยาก
เออ
ไม่ได้ยากพอไม่ยากมันก็ทำทำงานสนุกด้วย
อืม แล้วแดดล่ะแดดร้อนเป็นอุปสรรคไหม
ก็ไม่นะ
ฮะ
ไม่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 เป็นอุปสรรคถ้า ถ้ามันร้อนจนแบบว่าเราทนไม่ไหวเราก็เข้าไปนั่งพักครับ
เออ
เราไม่ไม่ฝืน เดี๋ยวมันจะเป็นลมเป็นแล้ง
เออ
อันนี้เราทนได้มันก็ แดดมันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ มันยังมันยังไม่ มันยังเช้าอยู่
แล้วคิดว่าเศรษฐกิจทุกวันนี้เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิอ้าวเนี่ยอยากจะคุยกับช่าง
ยังไงนะ
เศรษฐกิจทุกวันเนี้ยบอกฝากบอกคนอื่นที่ที่ไม่มีงานทุงงานทำเรียนจบมาหรือว่าอะไรต้องปรับปรุงตัวแก้ไขยังไงใช้ยังไงยังไง
มีงานอะไรก็ทำไปครับ อย่าเลือกงาน ไม่เลือกงานไม่ยากจนครับ
อืม เออไม่เลือกงานไม่ยากจน อ่ะแล้วกินเหล้ากินยาบ่เนี่ยเราเนี่ย
กินครับ
หรืออ๋อ
แต่ว่าก็กิน กินนานๆที
อ๋อ
ถ้าแบบว่าอยู่บ้านเฉยๆอยู่คนเดียวก็ไม่กินครับ
อ๋อ
บางทีเพื่อนฝูงชวนซึ่งนานๆทีนานๆจริงๆครับ
อ๋อ อืม
นานๆทีจะกิน แล้วก็กิน
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้กินแบบว่าหัวล้างข้างแตกอะไรแบบว่ากินเป็นโหลสองโหล ขวดสองขวดก็ไปแล้วครับ
อืม <laughs> สนุกสนานไปกัน
กินให้พอหายเหนื่อยครับ
เออเออเอออ่ะแล้วก็อยากจะฝากไว้ฝากเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูให้ข้อคิดเขาหน่อยว่า เศรษฐกิจอย่างนี้การทำงานแบบนี้มันอยู่ได้ยังไงแล้วจะไปยังไงอยู่ยังไงให้มีชีวิตรอดอยู่
ครับ
เพราะว่าทุกวันนี้ทั้งโรคภัยไข้เจ็บภัยสงครามอื่นๆรัดตัวเข้ามาอย่างนี้เราจะต้องแก้ไขยังไงอะลอง
ครับ ก็ ดูแลตัวเองครับ ดูแลตัวเอง ให้ดีที่สุด คนอื่นก็ค่อยว่ากัน
มัธยัสถ์
ตราบที่เรา
ขยัน
ทำได้ใช่
ใช่ไหมมัธยัสถ์ขยันอดทน
ขยันอดทน
งานอะไรทำไว้ก่อน
งานเล็กงานน้อยทำไป
อ่ารับจ้างไปก่อน
ใช่ อย่าไปเลือกมาก
มีอะไรก็กินไปก่อน
ใช่
กินได้กินไปเนาะ
กินง่ายๆเราจะได้อยู่ได้อยู่รอด
เออกินง่ายอยู่ง่ายนะ
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นครับ
เออเออ เออ
เดี๋ยวมันก็ดี
แล้วแล้วแล้วจะถามอีกข้อหนึ่งมีเมียยัง
ไม่มีครับ
อ๋อเป็นโสดหรือ
เป็นโสดครับผม
อ้าวใครอ้าวมาเจอคนโสดซะแล้วใครอยากจะรับสมัครช่างโสดติดต่อได้นะคะ <laughs> โอเคแค่นี้ฝากไว้หน่อยอ่ะ
ครับครับ ครับ ครับฝากช่องฟินแลนด์ไทยการ์เด้นครับ ช่องนี้ เราจะมีสาระดีๆ DIY หรือว่าคลิปที่ว่าไปเที่ยวไปกินอะไรอย่างเงี้ยนั้นมันจะมาให้ชม
เออ
กดไลค์กดแชร์ หรือว่าฝากข้อความมาได้ครับ ถ้าเกิดอยากรู้อะไร
แล้วก็กดติดตามให้หน่อย
ได้กดติดตามนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ